ชื่อกีตาร์ค่ะ น้องกีลีลำก้า ก็ตอนนี้นะคะกีตาร์นะคะก็กำลังนะคะมาเก็บดอกอัญชันนะคะทุกคน เพื่อที่เรานะคะจะมา ทำน้ำอัญชันกินกัน นี่คือแบบจะเป็นดอกที่แบบแฟบๆนะคะ แล้วส่วนนี้ไม่รู้ สวยมากค่ะ อุ้ยมีผีเสื้อบินด้วยค่ะทุกคน โอเค นี่นะคะทุกคนดอกอัญชันสวยๆเลย อันนี้คือสวนหลังบ้านกีตาร์เองนะคะ ว้าวที่กีตาร์เคยทำสำรวจบ้านไป แต่เราน่าจะได้ถ่ายแหละหรือไม่ได้ถ่ายไม่รู้ถ้าไม่ได้ถ่ายก็แบบต้องขอประทานโทษด้วยนะคะทุกคนในกล้องอาจจะเป็นสีม่วงๆนะคะแต่ความจริงอ่ะในกล้องเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะทุกคน แต่ความจริงเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินม่วงนะคะ เนี่ยเฮ้ยทุกคนสีต่างกันมากเลยอะโอเคเราจะมาเก็บกัน ยายบอกว่าให้เก็บเป็น5ดอกกันนะคะแล้วกีตาร์จะแบบลองไปสรรหาทำดูคือกีตาร์อยากกินพูดไปก็คืออยากกินน้ำอัญชันดูนะคะอุ้ยทุกคนมีมดด้วยขอไปเก็บก่อนนะคะ ก็เก็บมาแล้วนะคะ5ดอก โอเคเราจะ เดิน เดินเดินไปกัน ก็คือเราเดินลุยย่ามมาเลยนะคะทุกคน ว้าว ก็ ตอนนี้ยายก็แบบกำลังปอกมะม่วงอยู่นะคะใช่หรือเปล่า ยายกำลังปอกมะม่วงอยู่ใช่ไหม นี่ยายกำลังจะทำ มะม่วง อะไร
มะม่วงส้มแผ่น
อ๋อมะม่วงส้มแผ่น มะม่วงตาก นั่นแหละทุกคน ถ่ายผิดด้านปะเนี่ย ต้องถ่ายด้านนี้ เอ้าทำไมกล้องมันกลับโอเคถ่ายถูกแล้ว นี่นะคะก็ จะเป็นมะม่วงแต่อันนี้คือไม่ได้ถ่ายคลิปนะก็จะเสียดายอยู่โอเค เดี๋ยวไปทำกัน มีกานะคะทุกคนแล้วก็จะมีแก้วกับช้อน แล้วก็จะมีเป็นกระปุกน้ำตาลนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีอัญชันของเรานะคะก็คือกีตาร์เนี่ยจะเอามะนาวมาด้วยนะคะแต่ว่า ลืมเอามาก็เดี๋ยวค่อยขึ้นแปลทีหลังนะคะก็มาทำกันเลย
다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 된 건지 시간이 지날수록 네가 보고 싶어. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없 어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서
อัญชันนะคะก็คือเราจะเอาอัญชันออกด้วยนะคะ ก็คือดูทุกคนน้ำบอกน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆเลย แต่ไม่รู้นะคะในกล้องเนี่ยมันสีม่วงแต่ความเป็นจริงมันสีน้ำเงินฟ้าม่วง <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะใส่ มะนาวไปนะคะแล้วมันก็จะกลายเป็นสีม่วงแล้วก็จะต้องแบบมาดูนะคะว่าแบบในกล้องเนี่ยจะเป็นสีม่วงเข้มแค่ไหนก็ไปดูกันเลยค่ะเราก็จะมาบีบมะนาวกันนะคะก็จะเป็นมะนาวที่แบบเพิ่งตัดแบบสดๆเมื่อกี้นี้เลยนะ โอเคมาบีบกัน ทุกคน บีบไม่ไป เชเวฟ ว้าว ต้องรอน้ำให้เราเปลี่ยนสีด้วยนะคะก็คือกีตาร์เนี่ยเคยทดลองวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนนะคะก็คือน้ำเนี่ยเวลาบีบมะนาวไปน้ำมันจะเปลี่ยนสีเป็นออกเป็นม่วงแล้วคือครูเขาให้จับคู่กันเปลี่ยนสี แล้วทีเนี้ยกีตาร์ได้คู่กับเพื่อนคนนึงอะแล้วเพื่อนเขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าน้ำเงินแล้วก็แบบ มันเปลี่ยนเป็นสีม่วง ม่วงน้ำเงินก็แบบเถียงกันไปอยู่แป๊บนึงแล้วเขาเพื่อนก็แบบบอกว่า สีฟ้าน้ำเงินแล้วก็แบบอ่ะยอมเพื่อนก็ได้แล้วสุดท้ายมันก็สีม่วงคือกีตาร์รู้อยู่แล้ว โอเคค่ะก็แบบ แต่อันนั้นไม่ได้นับคะแนนนะคะถ้านับคะแนนคือไม่ยอมกันแน่ ก็แบบมีบีบไปนิดนึงนะคือความเป็นจริงคือแบบมันสวยมากมากเลยนะคะแต่ในกล้องมันดูแบบแปลกๆนิดนึง <laughs> ก็โอเคก็แบบมาคนคน คนกันนะคะก็แบบใต้ล่างก็แบบยังคนไม่ถึงนะคะทุกคน โอเคนะ ก็แบบทุกคนสุดยอดเลย เฮ้ยทุกคนมันเปลี่ยนเป็นสีม่วงเฮ้ยสีมันในกล้องเลยนะคะทุกคนเนี่ยเห็นปะ เห็นไหมทุกคนตื่นเต้นค่ะก็เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเอาอัญชันออกกันค่ะ ก็ทุกคนคะเราก็จะมาอยู่ที่เดิมก็คือการเอาน้ำแข็ง ทุกคนน้ำแข็งหมดแล้วเดี๋ยวดูก่อน เจ๊เอ๋โอเคยังไม่หมดโอเคเดี๋ยวเราจะแบบมากดน้ำแข็งกันคือมันน้ำแข็งมันชอบกดไม่ออกทุกคน เอามากี่ก้อนเนี่ย2ก้อนเจริญมาก ทุกคนโอเคเราจะมาลองกดอีกทีหนึ่ง เห็นออกมาเยอะอยู่ โอเคอันนี้เยอะอยู่ โอเคค่ะก็เยอะอยู่เดี๋ยวไปใส่น้ำแข็งกันเลยนี่เราก็แบบใส่น้ำแข็งไปแล้ว2ก้อนก็คือไม่รู้มันจะเย็นหรือเปล่าโอเคเราจะใส่ไปอีก2ก้อนแล้วเราก็จะไปเอาเพิ่มอีกมีกี่ก้อนเนี่ย หมดแล้วเหรออ๋อมีอยู่1ก้อนทุกคน โอเค บิดก่อน ก็นะคะเราจะแบบใส่อีก1ก้อนอันนี้คือแบบคือล้างมือแล้วนะคะแล้วเราก็กินเองด้วยไม่ได้ทำให้ใครนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนกินกันเลยค่ะแข็งจนแบบ คือแบบมันล้นแล้วนะคะก็แต่มันไม่เลอะนะคะก็คือกินได้เลยกิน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 เลยก็คือใส่น้ำแข็งไปเยอะมากคือแบบอันนี้คือใส่ไปแล้วก็ละลายใส่ก็ละลายนะคะใส่มา 5-6 รอบได้ก็คือเราจะให้มันเย็นเฉียบนะคะเพราะวันนี้แบบแดดแรงมากทุกคนโอ้โห ทุกคน วิแดดจ้าคือเมื่อกี้ โอ้โหไม่แต่ความจริงมันก็สงสัยไม่โฟกัสนะคะขอเช็ดกล้องก่อนนะคะ ทุกคนก็คือความจริงก็ไม่ได้จ้าขนาดนั้นแต่ในกล้องมันจ้ามากแล้วความจริงมันก็จ้ามากเช่นกันนะคะลองลดแสงดูก่อน ทุกคน คือแบบมันจ้ามากๆเลยเห็นมือไหมเห็นมือหน่อยเห็นมือโอเคทุกคน มันจ้ามากเลยแดดวันนี้เดี๋ยวเราจะลุยแดดกัน เฮ้ยทุกคนเฮ้ยกล้องเราเป็นไรไหมเนี่ย แดดจ้าจะมองไม่เห็นนะคะให้ดูทางหน้าต่างก็ได้ ทุกคนแดดจ้ามาก มองอะไรไม่เห็นเลยอะจ้ามากเลยโอเคเราจะกลับมาสู่บ้านที่เดิมของเรานะคะทุกคน เฮ้ย คือแดดจ้ามากเลยทุกคนโอ้จ้าจนกล้องจ้องจนโอ้ยพูดไม่ถูก ก็จ้านะคะจนกล้องแบบ มองไม่เห็นเลยไม่โฟกัสเลยว่าอยากกิน
ก็กินหน่อย
ลองดูหน่อย เป็นไง เยี่ยมก็คือยายซดน้ำแข็งไปหมดเลย <laughs> ก็ตอนนี้นะคะกีตาร์ก็ทำเสร็จแล้วนะคะแล้วก็กินจะเสร็จแล้วด้วยนะคะทุกคนก็แบบ เหลือแค่นี้เดียวนะคะคือน้ำแข็งละลายไปหมดแล้วด้วยนะคะคืออากาศร้อนมากแล้วทีนี้เนี่ยกีตาร์ก็แบบมาอยู่ในสวนหลังบ้านก็คือแบบ ร้อนเข้าไปอีกนะคะ ทุกคนก็ถ้าตอนนี้มืดก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะแบบจะมองไม่เห็นจอตัวเองแล้วนะ ก็นี่นะคะก็จะเป็นน้ำอัญชันนะคะ ก็คือยายกินด้วยไงมันเลยแบบเหลือน้อยนิดเดียวนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ทำกินได้ที่บ้านเองเลยนะคะ ที่ใครมีต้นอัญชันเนี่ยก็ไปทำได้เลยนะคะ ก็ เรานะคะก็แบบมาถ่ายคลิปในบรรยากาศในต้นอัญชันเห็นปะทุกคนเห็นดอกไหม ก็นั่นเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้กีตาร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก็คือจะต้องกินต่อ